ไม่ใช่กูแหลงหยาบนี่ กูแหลงดีแล้วล่ะ เออ บ่สูงปานนั้นแหละ เห็นว่าที่ลาหูที่ตรงไหน แต่ว่านายอำเภอสั่งผู้ใหญ่ว่าให้มาชุม นายอำเภอ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กัน โตย ต่อรือชุมแล้วนะ เออ นายอำเภอโมโหไปฟ้องกำนัน กำนันมาดิ ไซลูกน้องกำนันแหลงไม่มีมารยาทล่ะ ฉันว่าต่อรือมาชุมแล้วนะ เออ ว่ะ กำนันว่าพรือวะ ไม่รู้ กำนันว่าอันกับมึงเปิ้นนั้นกับกูแหลงวันนั้นลุย มันก็แหลงดีอยู่ ไปลูกไป ลูกหม้อไป อ่ะ เรียกลูกหม้อได้มันสอน ไปสมได้มาเรื่องอะไร ใครเรียกลูกตองไปแล้วลูกตอง อ่ะ หรอยจริงแขกนี่ป่ะ นี่เข้ากัน เข้ากันก็หยิบปั๊บ หารุ่นตึนเนี่ยเข้าแล้ว ตัดยาง เฮ้ย ไปตายไปเลย ตันตามาปะกาอยู่ที่กุด เลิกกายดงนุดนำปีมาที่ป่า พี่ทองข้าหมอข้ามากับน้อง และปะปะตอปะกายังสบายนักหนา ตั้งหน้าปะปีมาที่ป่าจากกลางข้าวไว้ นะเพราะเวลามันไม่พอ เพราะเวลาไม่พอ ที่ภูเขาไพรร้อง สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักของไอ้เหี้ยมและไอ้หาญ พี่กับน้อง พวกเขานี่เมื่อก่อนเคยรับราชการที่เมืองช่องลม แต่พอดีเขาก็ได้มีความผิดเกี่ยววินัย พระองค์จึงได้ขับไล่ไสส่งเขามาตั้งซ่องที่ในป่า พยายามที่พยาบาท
มีหนูคนเดียว แต่หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
และ ณ ที่ดงพงป่าพนาไม้ เราได้พักกานอนนาอยู่อาศัย สองคนอยู่รอดอย่างปลอดภัย กลับเสียจากอดีตกา ที่ผ่านมา กษัตริย์กฤษดาและพระนางเจ้าผุสดี กลับมาทำไมเรานี่จะต้องมีปัญหา วันนี้อ่านจากสองกองโจรา ไปจับป่าจับความมาทันที ความแค้นต้องล้างสร้างความแค้น และจะนั่งได้ไรกี่หน้ามาถึงเวลานี้ เนี่ยน้องชาย ความแค้นที่เราเก็บไว้ตั้งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้กษัตริย์กฤษดาและพระนางเจ้าผุสดี ขับไล่เรามาอยู่ที่ในป่าเราก็พยายามที่จะสร้าง แสวงหาอำนาจ เมื่อเรามีอำนาจในต่อไปนี้เราก็แสวงหาผลประโยชน์ แล้วพี่คิดไงเนี่ย ขอให้น้องหาญพยายามเดินทางไปยังเมืองสุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปจับตัวของ องค์หญิงฉวีวรรณ นำมาไว้ที่ซองเราที่ตรงนี้ พี่ต้องการจะ เอาเจ้าหญิงฉวีวรรณเป็นเมียไม่ใช่ไม่ได้เป็นที่นั้น เราต้องการเรียกค่าไถ่มัน ไอ้กษัตริย์กฤษดาพระนางเจ้าผุสดีจะได้รู้วิธี ว่าเยี่ยมไอ้หานนี้มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่พี่คิดว่าน้องชายพี่คงต้องทำได้เรื่องเล็กพี่ จับพระนางเจ้าฉวีวรรณมาไว้ที่ในซองนี้มันสบายมาก 2 อาทิตย์นี้องค์หญิงฉวีวรรณต้องมาชมสวนอุทยานดอกไม้ แน่นอนเป็นโอกาสที่จับได้มันไม่ลำบากเลย พี่คิดน้องต้องทำได้ต้องทำได้ เมื่อทำได้น้องเดินทางเดี๋ยวนี้เลยน้อง ไปเลยกลับมาต้องมีองค์หญิงฉวีวรรณมาด้วย คน น้องจะขอสาบานให้สัตยานที่ตรงนี้น้องทำได้ ไปเลยน้องกลับมาต้องมีองค์หญิงติดมือมาด้วยไม่อย่างนั้นผมไม่กลับ ผมลาก่อน <laughs> ความสามารถน้องชายเราเรื่องนี้มันไม่ยาก หานแค่นี้ถือว่าเรื่องเล็ก มันมีความสามารถฝีมือมันเป็นยอด ไว้วางใจมันได้ <coughs> รับสั่งกับพี่ตามที่คิด จะไปนำพายอดสนิทมาอย่างปรารถนา นายหาญจะตรงโจรา พากายไปหน้ามาทันที นำพาฉวีวรรณตามที่คิด พายอดเสด็จมาไหว้ฝ่ายพระอินทรี นายหาญประจำรับคัมภีร์พากายี พยายามติดตามมา เราจะขอนำให้พี่น้องมาพบเมือง สุวรรณภูมิ ที่ได้มีกษัตริย์กฤษดาและพระนางเจ้าผุสดี เป็นประมุขเมืองนี้ เพราะได้มีพระธิดาชื่อว่าฉวีวรรณ ทุกเสาร์อาทิตย์ที่ฉวีวรรณต้องมากราบลงแทบเท้าขออนุญาตพ่อ ไปชมสวนดอกไม้ ก็วันนี้ฉวีวรรณมาหมอบเฝ้าตรงหน้าพระพักตร์เสด็จพ่อ จะมีอะไรกราบทูลนั้นพี่น้องติดตามนิยายของเราต่อไปครับ ต่อมาทราบองค์ครูราชลูกรัก แล้วจะต้องรักตัวอะไรพระแปลกใจนะ วันนี้มันจะเข้ามามีความรู้สึกอย่างไร ไรมอมพอ พอเรียกมาหมดต่อมูเลย
เสด็จพ่อเพคะ
ว่าไม่รู้
ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกวันเสาร์อาทิตย์ลูกอีต้องกราบลาเสด็จพ่อเนี่ย
ไปชมสวนดอกไม้
เพคะ
ธรรมดาเรื่องผู้หญิงกับดอกไม้แยกกันไม่ได้ เป็นเรื่องธรรมดา พ่อมึงอะไรจะไม่แม่มึงเศร้าเศร้า ถ้าปอบโดนโดนหรือโดนได้ไปมาแล้ว เพราะพอรู้ว่าผู้หญิงมันแยกกันไม่ได้กับดอกไม้ ฉันนี่ชอบดอกไม้ประเภทไหนพ่อก็เลยสั่งให้ทหารปลูกดอกไม้ประเภทนั้นเอาไว้ เพราะพ่อรู้ว่าลูกรักดอกไม้
เพคะเสด็จพ่อ
วันนี้ต้องการจะไปชมสวนเหมือนเดิม
เพคะ
เห็นน้ำมีโค้งไปกัน จ่าฉันต้องไปด้วยเลยมั้งพ่อ พาไอ้ติ้งไปกัน
ผมไปจะลองโค้งไปแล้วผมไป นา
กูเรียกน้า
ไปดูเดินเรียกน้าได้นะโค้งนะ
ไอ้
โค้ง เราไม่ถูกมาแล้ว
น้องโค้งไปตรงไหนพี่ไปตรงนั้นดิ ฉันก็ร้องติ้งติ้ง ฉันนั่งตรงไหนนั่งให้ตึงฉันแรงดิ ตอนนี้อุบาทว์หรืออยู่ฉันเลย กับคนหญิงเนี่ยชอบนั่งแก้ใจไม่รู้
มันเป็นได้แต่แรกนู่นเนี่ยโค้ง
ตึงเคยได้เมียแล้วไหม
ตายแล้วแต่ว่าเลิกกันแล้ว
ใช้เป็นพฤติได้เลิกเมีย
ขึ้นเปล่าไม่ทัน มันใจแค่คือผมมาจะจำได้ก็แต่คือขึ้นเปล่าจางนี่
เฮ้บชูพ่อที่จะจ้าเดี๋ยวเล่งลูกเดี๋ยว
มาบื้อหนา
จะไปเที่ยวทะเลทะเลไม่ได้ลูกนะจะวิวัน
เพคะเด็จพ่อ ลูกจะเป็นเรื่องปกตินะคะเช้าไปเย็นกลับ
ยามเย็นแรง
เจ๊งไหมผม
รับไปจะได้ปลีนั่น
ไม่รอบ เด่นก้อนใจนั่งกันมาก ไอ้หลอบก็ไม่
จงระมัดระวังลูกนะผู้หญิงเป็นเรื่อง สมควรจะกลัวหญิงสมัยนี้นี่ลูก <coughs> ผู้ชายเจ้าชู้มากมายก่ายกอง มันมารู้ไหมผัวเจ้าชู้ปลาทูดิน ไอ้พวกนี้ลูกต้องเบิ่นอย่าไปสนใจมันนะ คนชายโยมันจะมาคนชายแต่เด็กโยหน้าด้านตาย แต่กูโตแต่คนชายไม่โตแล้วหรอคนหญิงก็อรอกันนั่นแหละ แต่คนหญิงรักษาไว้ถึงที่ถึงวัฒนธรรมพื้นบ้าน จารีตประเพณีแต่ผู้หญิงรักษาอย่างดี แต่ที่หลวงพ่อเป็นเพื่อหลวงพ่อนี่เป็นคนที่น่ารัก
ใช่
การแต่งตัวเรียบร้อยหมด นี่พ่อภูมิใจเลยลูกของพ่อไม่เปิดดื้อลูก ยุคนี้ทำไมนี่ไม่ไหวมั้งพ่อ คนหญิงมักจะใส่เสื้อเปิดดื้อ อันมันมึงอันไม่ปักแรงแรงคงใส่เสื้อใจเดียวเลย อายุกล่าวก็ออกหลู คนยุคไม่มั้งพ่อ เขาต้องแต่งตัวแบบนี้เลยมั้งพ่อ บัดที่เด็กเสียมั้งอีกคน หนุ่งผ้าเบนใส่เสื้อใจเดียว <coughs> ตามเด็กยุคไม่เลยมั้งพ่อยุคไม่เลยมั้งพ่อ ปิโตปิติง
ไม่พรือกง เราจะเจอที่เดียวนะกงนะมันก็จะแดงผมก็จะแดง ตอนนอกพระเจ้าเหมือนกัน
จังอะไรติ้งนะประกาศตัวเป็นนอกพระเจ้า
ไม่พรือประเจ้าเชิญเครื่องราวกับเจอไม่ราวกับเจอไม่ราว
ตายใหญ่เลย
ตัวจับ ไม่ดูหนังฟังเพลงพร้อมดื้อแต่สบายมันเปิดตัวก็อ๋อไปเลย
กูไม่ได้จ่ายตัวทับมึงปลีดอยู่ติ้ง กังเติบ
วันนี้ไม่เคยโทรมาที ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ ครับผม นี่โทรมาจากไหนนี่ ตรัง อ๋อ แต่ผมพาไปให้ต่อรือ ต่อรือกับเบอร์ ต่อรือผมพาไปให้เลย แต่ละวันแล้วได้เจอกันนะ คอยได้กับเบอร์ ผมจะพาไปให้ไง จะไปจี
ที่โทรมันเจ้าเบอร์เป็นไร เป็นของจริง รู้กี่ร้อยเจ้า กี่พันเจ้าไหม
แต่ว่า แต่ก้าวมาแล้ว เบอร์ อ๋อ น้าเจ้า วัวยอด เจ้าต่อรือนะเจ้า พาไปให้เจ้าต่อรือนะเจ้า พอผมแรงแล้ว ผมไม่ถึงตอนนั้นโทรมาแรง แต่ผมเครียดนี่ ผมพาไปให้เจ้าต่อรือกับต่อรือ ฮัลโหล นี่โทรมาจากอันตะก้าว ต่อรือนะเจ้า พาไปให้ต่อรือ ต่อรือผมได้ให้แล้ว ต่อรือ ตึง วัวจะมอก ต่อรือได้ให้
เจ้าแล้ววัน
ฮัลโหล เจ้าลำปำ เจ้าจะผมเซ็นได้แต่ละมันนั้น ได้ต่อรือ ต่อรือนะ ต่อรือ ต่อรือ พาไปให้ เบิกเบี้ยจากไหนวะ เดี๋ยวพาไปให้จนเลย โอ้ พอไปที่ร้านแต่ละ โอเค โอเค ต่อรือ
เจ้าหนึ่งลาว อันเบอร์เป็นแล้วมันจะได้ไอ้เป็น เซ็นทั้งประเทศ
ถ้าเบอร์ใหญ่เซ็นพัทลุง ถ้าเบอร์อื่นเซ็นตรัง